สวัสดีครับอ้าวชุดที่สองครับมาเบิ้งของเกี่ยมเศร้าเนาะบัน่นบั่นหินรับเน่าเนี่ยเนาะมาดูเครื่องเสียงเป็นตู้ระบบฝังตู้ของน็อตเซนเซอร์บูเป็นบะเซนเซอร์บูครับเป็นเซอร์บูบอ่าเครื่องเสียงก็ถือว่าตามที่ฟังตอนเหนก็ถือว่าใช้ได้เนาะเป็นกันระบบระบบก็ไม่ธรรมดานะครับเครื่องเสียงเป็นกับถือว่าเป็นเป็นน่องไหมบะเป็นน่องไหม <c oughs> เป็นน้องใหม่เออเป็นเที้เหล็กเปอนว่าตอนแห่ก็ถือว่าน้ําเสียงไม่ธรรมดาน้ำเสียงไม่ธรรมดาเนาะเป็นว่าเกมซาวเกมซาวนะครับเล่นตู้ของน็อตเนาะต็นตูของน็อตไปดูทั้งหมด8ปใบนะครับต็นตูของน็อตว่าระบบเสียงพันป่ธรรมดานะครับเป็นน้องใหม่ในวงการบานหินลับศิลามงคลนะครับที่ ถือว่าเสียงไม่ธรรมดานะครับเป็นทีมงานผู้บ,าบ่าวพนนะเนาะ,ะเลนที่ต้ครับผมต้องปฟมือน,นี่ยินรับสิลามงคลเฮ้านะครับเป็นระบบอนาล็อกถือว่าน้าเสียงไม่ธรรมดาครับผลิตผลิตระบบของโลเย็น NPE นะครับเป็นลูกผสม,มนะครับถือว่าน้าเสียงน้องใหม่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ธรรมดานะครับอ่าคนใส่ตู้ของน็อ ปิดเครื่องเสียงขึ้นน้องใหม่นะครับก่อนนับเสียงรรมดาครับก็รอติดตามนะครับของน็อตเซาฟเนาะอ๋อของเกมของเกมขออภัยนะของเกมเซา้าเนาะบัตหินลับศิลามงคลถ้าอยากติดต่องานก็เม้นใต้คลิปนะครับเราว่าหินรับศิลามงคลเราก็ติดต่อได้เนาะเอาเบอร์ฟองแง้ง0ูนย์เ486สามห6ึ่งเกมอเจกเกมเซาบัตหินรับศิลามงคลเนาะ อขอบคุณครับท่านที่มารับชมเดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงชุดต่อไปนะครับ